รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สภาพภูมิอากาศทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะมันยังกระทบถึงหลายๆส่วนนะคะของประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมภัยธรรมชาติที่อาจจะต้องมีความรุนแรงยิ่งขึ้น
สมดุล Agroforestry Home นี่ได้รับการรับรองจากองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับ ประเทศไทยอยู่รอดแน่ มีรายได้จากสิ่งเหล่านี้ มีรายได้จากสองมือของคนไทย รอยยิ้มที่อ่อนหวาน ความมีมิตรไมตรี ความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น หลานคุณย่าเป็น Net Zero Boy and Girl คู่แรกของประเทศไทย เราก็อยากที่จะให้คนแม่กลองมีความตระหนักรู้ มีความพัฒนาตัวเองมากขึ้น
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน
สนับสนุนรายการโดย ดินดีต้นดีชีวิตดีล้านเปอร์เซ็นต์ดินดีต้นดีเป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืช ไม่มีสารเคมี ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ฉีดได้ทั้งดินต้นและใบ ดินดีต้นดีสูตรแก้ดิน จุลินทรีย์ธรรมชาติ ปรับสภาพดิน เร่งราก ลดข้าวดีดข้าวเด้ง ย่อยสลายตอซัง สร้างสมดุลและล้างสารพิษในดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน วันนี้นะคะ เราจะพาไปติดตามภารกิจของคุณวิชัยทองแตง ประธานมูลนิธิหนึ่งน้ำใจ One Love Foundation รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อฝ่าพายุเศรษฐกิจสู่ความยั่งยืน ให้แก่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่กำหนดการสัมมนาวิชาการโครงการขับเคลื่อนคาร์บอนเครดิตเพื่อการพัฒนาจังหวัดสมุทรสงครามที่ยั่งยืนนะคะ
เราจะเห็นว่า สภาพภูมิอากาศเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง จะถามว่าในเรื่องของคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็เลยจะถือเป็นนกลไกสำคัญที่จะเป็นเครื่องมือให้พวกเราเนี่ยสามารถมาร่วมกันลดก๊าซเรือนกระจกได้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะท่านวิทยากรทั้งสองท่านค่ะ ท่านวิชัยทองแตงนะคะ แล้วก็ท่านดร.ก้องเกียรติสุริเยที่ท่านได้ให้โอกาสชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ก็ต่อไปนะคะจะเป็นการบรรยายพิเศษในเรื่องของฝ่าพายุเศรษฐกิจสู่ความยั่งยืนหรือ Sustainable Strategy นะคะโดยท่านวิชัยทองแตงนะคะประธานมูลนิธิหนึ่งน้ำใจนะคะคุณวิชัยทองแตงนะคะอดีตนักลงทุนขาใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะผู้ประกาศสละฉายาพ่อมดตลาดหุ้นไปเมื่อกลางปี 2566 เพื่อขอทำหน้าที่นักปั้นเพียงอย่างเดียวนะคะ จนสตาร์ทอัพทั้งหลายเรียกสมญานามใหม่ของท่านว่า The Godfather of Startup แล้ววันนี้นะคะ พวกเราได้พบกับตัวจริงเสียงจริงของท่านที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ของท่านแลกเปลี่ยนกับทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับท่านวิชัยทองแตงค่ะ
แม่กลองเป็น Wellness of Thailand ได้หรือไม่ ถ้าจะเป็น Wellness of Asia หรือเป็น Wellness of Thailand เราต้องสร้างสิ่งนี้ครับ Caretaker หรือ Caregiver แต่ลองนึกภาพดู ถ้าเรามี Caretaker หรือ Caregiver ทั่วประเทศทุกมุมของประเทศ มันจะเป็นอะไรที่ทรงพลังมากครับ มันจะเป็นอะไรที่สามารถทำให้ประเทศ มีชื่อเสียง กระฉ่อนไปทั่วทิศ ประเทศไทยอยู่รอดแน่ มีรายได้จากสิ่งเหล่านี้ มีรายได้จาก สองมือของคนไทย รอยยิ้มที่อ่อนหวาน ความมีมิตรไมตรี ความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น ที่เดียวในโลกครับ ที่มีคือที่นี่ครับ และผม พูดได้เลยว่าแม่กลอง จะเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนี้ แม่กลอง 1,200 ไร่ อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย คิดว่าทำอะไรดี อันนี้ไม่ถือสากันนะ เป็นข้อเสนอที่ ไม่ต้องการผลลัพธ์ แต่เป็นข้อเสนอเชิงวิสัยทัศน์ ถ้าแม่กลองเป็นหับของผู้สูงอายุ รายได้ ทั้งหลายจะไหลมาเข้าที่ สมุทรสงครามแม่กลองแล้วครับ เป็นได้ไหม 66 กิโลจากกรุงเทพ ใกล้นิดเดียว สิ่งแวดล้อมบ้านเราเป็นยังไงเลือกสวน ของบ้านเรา มีให้กินให้ใช้ตลอดปี อาหารทะเลบ้านเรามีให้กินให้ใช้ไม่อั้นราคาถูกกว่ากรุงเทพ เหลือ1 ใน 3และอร่อยด้วย ผมมีความเชื่อนะไม่รู้คนอื่นจะเชื่อตามผมเปล่า วัฒนธรรมสร้างชาติและเป็นความยั่งยืนที่จะอยู่กับประเทศไทยไปชั่วกับชั่วกัน เมืองแม่กลองเขาเรียกว่าเป็นเมืองแห่งราชนิกูลครับ เป็นเมืองพระราชสมภพของรัชกาลที่2นะครับเรามีควีนถึง2คนนะจากรัชกาลที่1และรัชกาลที่2โอ้โหนี่ไม่เหมือนใครเป็นความแตกต่างที่ไม่เหมือนจังหวัดใดๆในประเทศไทยเลย ที่เป็นสิ่งที่เราต้องภาคภูมิใจ เพราะเรามีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมาก ลืมคำนี้ไปยังครับ บางช้างสวนนอกบางกอกสวนใน บางช้างคืออัมพวาครับ บางกอกคือกรุงเทพแถวแถวบางขุนเทียน สมัยก่อน ปู่ย่าตาทวดเราที่อยู่ในแม่กลองเนี่ย ก็เป็นคน ผลิตอาหารคาวหวานส่งเข้าไปในวัง หายไปไหนหรือยัง หายไปไหม ถ้าหายหยิบขึ้นมาใหม่ เนี่ย วัฒนธรรมสร้างชาติผมโชว์ให้ดู คนแม่กลองรู้ไหมเนี่ย ว่างานกวีคีตาอัมพวาเฟส ที่เพิ่งจัดไปเมื่อปี 67 ในเดือนกุมภาพันธ์ในวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 2 ผมเป็นเจ้าภาพจัดเอง และผมดีไซน์ให้เป็น Carbon Neutral Event Cultural Event แห่งแรกของประเทศไทย ไม่อยากจะโม้ว่าเป็นแห่งแรกของโลกนะครับ คนแม่กลองรู้ไหมเนี่ย เป็นแล้ว ประกาศต่อชาวโลกแล้วและวันที่เราถ่ายทอดนั้นโดย Workpoint ถ่ายทอดไปทั้งโลกแล้วครับ นี่คือความภูมิใจของคนแม่กลอง นี่คือความภาคภูมิใจที่ วัฒนธรรมเราสามารถออกแบบให้สอดคล้องกับความเป็นไปของโลกทั้งโลกได้ สงกรานต์ปีใหม่ ที่เป็น carbon neutral แห่งแรกของโลก อยู่ที่เชียงใหม่ครับ ระหว่าง 13 ถึง 15 เมษายนปีที่แล้ว สังเกตไหมครับมีใบ cer ให้นะครับอบก.ออกใบ certificate ให้ไม่ใช่ของปลอมนะไม่ใช่มาคุยกันเล่นๆนะ ต่อไปสมุทรสงครามจะมีทำถนนหนทางใช่ไหม เชียงใหม่เขาเริ่มตั้งแล้วนะ ตั้งกติกาแล้วนะ ถนนจะต้องมีส่วนผสมของไบโอชาซึ่งช่วยลดโลกร้อนอย่างมหาศาลเชียงใหม่ทำแล้วครับ แม่กลองยังไม่ได้ทำไม่ว่ากัน แต่กำลังจะบอกว่าโลกมันเปลี่ยน เทคโนโลยีมันเปลี่ยน และคนเริ่มเข้าหาความยั่งยืน มากขึ้น ทราบไหมครับ วัดปทุมคณาวาส ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยแหละ กฐินที่วัดปทุมคณาวาส ที่จัดเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว เป็นกฐินที่เป็น carbon neutral แห่งแรกของโลกเหมือนกันคนแม่กลองต้องภูมิใจ ทำให้ดูครับ ไม่ได้จะมาลงทุนมาทำอะไรให้เกิดโภคผลกับตัวเอง ทำให้ดูว่าทุกอย่างมันทำได้ถ้าเราเอาจริง แต่ขอโทษครับ ทั้งกวีขีตามพอเฟส ทั้งกฐินคุณวิชัยควักตังเองนะครับ กวีคีตา ใช้เงิน6 ล้านบาทวิชัยควักทั้งหมด ทอดกฐินนี้ ยอดกฐิน4,500,000 บาทที่วัดปทุมวิชัยเป็นคนควัก ไม่ได้อวดเก่งไม่ได้อวดรวยแต่เราจะทำให้ดูว่ามันถึงเวลาที่พวกเราต้องตื่นขึ้นมาดูความเป็นไปของโลกและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ทราบไหมครับนี่เป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจ ของคนแม่กลอง สมดุล Agro Forestry Home นี่ได้รับการรับรองจากองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับ ว่า เป็น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่เป็น carbon neutral แห่งแรก และแห่งเดียวของประเทศไทยครับร้านกาแฟธรรมดานี่แหละ สาขาเดียวนี่แหละ แต่มีความโดดเด่น เราไปดื่มกาแฟที่ร้านนี้ ก็ดื่มเอาความภาคภูมิใจของคน แม่กลองความภาคภูมิใจของคนไทยเข้าไปด้วยครับ มีใบ cer เรียบร้อยไม่ใช่จะออกใบ cer ง่ายๆนะไปซื้อมาเนี่ยใบ cer ซื้อไม่ได้นะ เพราะนี่เป็นใบ cer ที่ออกในอบก.ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงทรัพย์ ของท่านผอ.เรายังคาดการแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับ เกษตรภาพรวมคือ 90% positive thinking นะครับและต้องทำให้ได้ตามนั้นด้วยผมเชื่อว่าคนในจังหวัดนี้ทำได้ แนวโน้มการจ้างงานภาคการเกษตร 50 แนวโน้ม การลงทุนภาคเกษตร 60 เห็นไหมครับว่าเราเน้นเรื่องเกษตรด้วยเพราะเมืองแม่กลองเป็นเมืองเกษตร เราต้องให้ความสำคัญครับ วันนี้จะเกิดนวัตกรรมใหม่ครับที่เรียกว่า แบตเตอรี่โซเดียมครับ แบตเตอรี่โซเดียมทราบไหมครับว่า มีวัตถุดิบที่อยู่ในประเทศไทยด้วยครับ เอ้าท่านเกษตรจังหวัด ท่านทำถูกแล้ว ไผ่ กะลามะพร้าว ยังไม่มานะกำลังเจรจาอยู่แต่รับปากว่าจะมาแล้วจะมาตั้งโรงงานในประเทศไทยแล้ว เนี่ยถ้าเขามานะ ธุรกิจหมื่นล้านแสนล้านจะเกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยครับแล้วแน่นอนเกษตรกรแม่กลอง มีกินมีใช้ และสามารถสร้างความร่ำรวยได้ แบตเตอรี่โซเดียมไม่ได้ว่าเอามาจากเกลือนะ เกลือใช้ไม่ได้นะครับสำหรับ แบตเตอรี่ชนิดนี้ แต่จะมาจากกะลามะพร้าว จะมาจาก ต้นไผ่ เราปั้นเด็ก หลานปู่เนี่ยหลานปู่เด็กสองคนเดี๋ยววันหลังจะให้เด็กแม่กลองไปรู้จักแต่เวลาเข้ามาแม่กลองเดี๋ยวชวนให้พวกเราไปคุย อันนี้ลูกหลานแม่กลองนะครับเพราะภรรยาผมเป็นคนแม่กลอง หลานคุณย่าเป็น Net Zero Boy and Girl คู่แรกของประเทศไทย ซึ่งจังหวัดนี้เริ่มต้นปลูกแล้วแม้จะเป็นจังหวัดเล็กแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอย่างถูกวิธี ขอชื่นชมท่าน ฝากถึงจังหวัดด้วยนะครับว่า ส่วนราชการทั้งหลายคนไทยทั้งหลายที่เป็นคนแม่กลอง ต้องเรียนรู้ครับไม่เช่นนั้น ตกขอบ ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะที่ได้มีการพูดคุยหารือกัน แล้วเรากำลังมองบริบทว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะออกแบบให้สมุทรสงคราม มีหน้าตายังไง มันก็เลยจากวันนั้นก็เลยเริ่มต้นสร้างกระบวนการเพื่อให้เกิดการบรรยายที่ครบถ้วนสมบูรณ์ในวันนี้เราก็อยากที่จะให้คนแม่กลองมีความตระหนักรู้มีความพัฒนาตัวเองมากขึ้น
สนับสนุนการพาทัวร์ทั่วไทยโดย ดินดีต้นดี สูตรสารเสริมประสิทธิภาพพืช และสูตรแก้ดิน จุลินทรีย์ธรรมชาติ ช่วยปรับสภาพดิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พาทัวร์ทั่วไทย กับผมนะครับเสี่ยไก่รวยรุ่งทุ่งทองนะครับ วันนี้จะพามาพบกับนะครับเกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งที่ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนฝรั่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นของดีอันดับต้นๆของตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้ววันนี้ผมนัดกับเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนและยังเป็นเจ้าของรายใหญ่ที่ขายส่งสินค้าไปทั่วประเทศเลยครับ วันนี้นะครับโอ้โหเจอกับเจ้าของสวนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไก่ครับ
สวัสดีครับ อันนี้เจ้าของสวนพี่
ผม เจ้าของสวนชอบผลไม้หรือชื่อจริงก็คือคมสันคงมณีสวนอยู่ที่ตำบลคลองอินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
อันนี้เป็นสวนฝรั่ง
ครับ อันนี้สวนฝรั่งแป้นสีทองของผมเองครับ
โอ้โห แสดงว่ามีเยอะมากๆผลผลิตนี่ต่อวันได้ข่าวว่าแบบเขาเรียกว่าหลายร้อยตันเลยในช่วงที่ผลผลิตเยอะๆ
ใช่ฝรั่งที่ว่าช่วงเยอะๆเป็นร้อยๆตันเลยแล้วก็เป็นฝรั่งที่สวนนี้ที่อร่อยที่สุดทั้งหวานทั้งกรอบเนื้อฟูเยี่ยมมากเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาแชร์เคล็ดลับกันนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
อันนี้เป็นฝรั่งแป้นพันแป้นสีทองทั้งหมดเลยอันดับแรกเนี่ยคือฝรั่งเนี่ยฝรั่งก็จะออกมาเป็นอันแรกเนี่ยมันจะเป็นดอกขาวๆเนี่ยมันจะออกแบบเนี้ยออกเป็นดอกขาวๆเนี่ยนะอันนี้ปล่อยสักพักหนึ่ง พอดอกอันนี้หลุดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็ยังห่อลูกไม่ได้มันยังเล็กจัดถ้าห่อเร็วเนี่ย มันจะร้อนมันจะอบขั้วมันจะรั่วจะร่วงลูกมันจะร่วงออกมาต้องรอให้มันโต อันนี้โตประมาณนี้พอโตกันนิดนิดหนึ่งประมาณนี้ถึงจะ เอาถุงห่อก่อนเนี่ยโตขนาดนี้แล้วพอโตขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องห่อ อันนี้ห่อมาแล้วน่าจะได้ประมาณสัก เดือนถึงเดือนไหมเนี่ยประมาณนี้นะ ระหว่างที่ห่อเนี่ยมีลูกเล็กเนี่ยเราเจอกิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ตะไคร้ตัดทิ้งเพื่อที่ให้มันแตกใหม่พอมันแตกใหม่ปุ๊บมันจะเป็นกิ่งเล็กๆที่ว่าแตกอันนี้น่าจะห่อได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วมั้งเนี่ยลูกเนี่ย ทีนี้ได้ประมาณสัก10 วันน่าจะเก็บได้เนี่ยประมาณเนี้ยมันก็เริ่มแก่จัดแก่เต็มที่เนื้อมันจะฟูขาวเนี่ยแป้นสวยครับเดี๋ยวเก็บได้
ว้าบ โอ้โห ถูกต้องเลยครับพี่น้องเพราะปัญหาหลักของเกษตรกรหลาย ๆ ท่านคือ ต้นไม่โต ดอกไม่แตกรากไม่เดิน สันนิษฐานได้เลยว่าเกิดจากดินเสื่อมสภาพ ดินเค็ม ดินเปรี้ยว ดินแข็ง ดินด้าน หรือแม้กระทั่งดินมีเชื้อรา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับพี่น้องเมื่อท่านใช้ดินดีต้นดีนะครับ ดินดีต้นดีไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่สารเคมี แต่ดินดีต้นดีเป็นอินทรีย์ธรรมชาติประกอบด้วยกรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์กับดินครับ ดินดีต้นดีจะทำหน้าที่ปรับสภาพความเป็นกรดลดความเป็นด่างสร้างความเป็นกลางให้กับดิน ซึ่งจะทำให้พืชผักผลไม้รวมถึงข้าวในนาเจริญงอกงามต้นใหญ่ใบแตกรากพุ่งที่สำคัญ เมื่อพืชผักผลไม้นาข้าวเจริญงอกงามดีแล้ว ชีวิตของเกษตรกรที่ใช้ก็จะดีตามมาด้วยครับ ดินดีต้นดี ชีวิตดี1,000,000%และที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ดินดีต้นดีนะครับสูตร A นะครับเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญ และสูตร B นะครับเป็นกรดอะมิโนพืชฮิวมิกและฟูวิกนะครับตอนนี้นะครับซื้อ 1 ลิตร 2 ขวดแถมฟรี ดินดีต้นดีสูตร A และสูตร B ขนาด 1 ลิตรอีก 2 ขวด จากราคาปกติ 2,760 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้เราให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น ของแท้ต้องทีวีไดเรกเท่านั้น ดินดี ต้นดี ชีวิตดี1,000%โทรเลยครับ